ในช่วงหลายปีที่ผ่านมา เอเชียได้ก้าวเข้ามามีบทบาทสำคัญต่อเศรษฐกิจโลกมากขึ้น โดยมีมูลค่าการส่งออกและนำเข้าคิดเป็นสัดส่วนราว หนึ่งในสี่ของมูลค่าการส่งออกและนำเข้ารวมของโลก ทำให้หลายประเทศมองว่าเอเชียกำลังจะกลายเป็นกลไกสำคัญในการขับเคลื่อนเศรษฐกิจของโลก ถนนทุกสายกำลังมุ่งหน้าสู่เอเชีย ไม่ว่าจะเป็นการค้าหรือการลงทุน ประเทศไทยคือหนึ่งในหลายประเทศของเอเชียที่ทั่วโลกกำลังจับตามอง ประกอบกับการก้าวสู่การเป็นประชาคมเศรษฐกิจอาเซียนหรือ เอ อี ซี ในอนาคตอันใกล้นี้ คือองค์ประกอบสำคัญที่ทุกภาคส่วนมองว่านี่คือโอกาสสำคัญในการกระตุ้นและยกระดับทางเศรษฐกิจของประเทศไทย ด้วยเหตุผลดังกล่าวทำให้ภาคธุรกิจเอกชนทุกระดับตั้งแต่ธุรกิจขนาดใหญ่จนถึงธุรกิจขนาดกลางและขนาดย่อมเริ่มให้ความสำคัญกับการพัฒนาคุณภาพของผลิตภัณฑ์และการเพิ่มศักยภาพด้านการผลิต ตลอดจนการพัฒนาความสามารถของบุคลากรภายในองค์กรเพื่อที่จะสามารถขยายฐานทางธุรกิจไปสู่ตลาดโลกได้อย่างมีประสิทธิภาพ ดังนั้นการสร้างองค์ความรู้และความเข้าใจเกี่ยวกับการเป็นผู้ประกอบการให้รู้จักคิดวิเคราะห์กลุ่มผู้บริโภคและมีมุมมองที่หลากหลายในการต่อยอดธุรกิจตลอดจนมีความคิดสร้างสรรค์ในการพัฒนาสินค้าและบริการให้ตอบสนองความต้องการของผู้บริโภค จึงเป็นสิ่งจำเป็นและขาดไม่ได้สำหรับผู้ประกอบการในการบริหารจัดการธุรกิจในปัจจุบัน และเพื่อให้ประเทศไทยมีผู้ประกอบการรุ่นใหม่ที่พร้อมเข้าสู่ตลาดโลกการสร้างองค์ความรู้และความเข้าใจเกี่ยวกับการเป็นผู้ประกอบการให้รู้จักคิดวิเคราะห์กลุ่มผู้บริโภคและมีมุมมองที่หลากหลายในการต่อยอดธุรกิจตลอดจนมีความคิดสร้างสรรค์ในการพัฒนาสินค้าและบริการให้ตอบสนองความต้องการของผู้บริโภค จึงเป็นสิ่งสำคัญและขาดไม่ได้สำหรับผู้ประกอบการในการบริหารจัดการธุรกิจในปัจจุบัน และนั่นจึงเป็นที่มาของการจัดงานในครั้งนี้ ขอเชิญพบกับงานสัมมนา Follow Your Dreams Thai Entrepreneur Go Global ได้แล้วณ บัดนี้